สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะบอกเลยนะสำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะครับผมและอยากได้ชุด Red Light แบบฟรีๆนะครับผมเดี๋ยวพี่สอนเลยนะครับผมคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะครับผมชุด Red Light คืออะไร ชุดแรกคือชุดนี้นี่ครับผมนี่เลยชุดนักแข่งนะครับผมเป็นเซตนี้เลย บอกได้คำเดียวว่าสุด limited Edition นะครับผมเป็นเจ้าของได้แล้วในร้านค้านะครับผมอยู่ถึง 30 เมษาเลยนะครับผมยาวๆเลยนะ ก็ทันบอกเลยทันแน่นอนนะครับผมบอกว่าใครที่อยากได้ตั้งใจฟังตั้งใจดูนะครับผม สำหรับปืนตัวนี้นะครับซองควงสีเขียวมันเป็นอะไรหรอพี่ยังงงๆอยู่นะสำหรับคนที่เม้นมาบอกเข้าไม่ได้มันคืออะไรครับพี่งงนะเดี๋ยวพี่ไปไล่อ่านใหม่นะครับผมมันบั๊กหรอหรือยังไงก็เม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับผมเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ส่วนกิจกรรมต่างๆก็เริ่มวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมมี skin รถมีการเก็บโทเค็นนะครับผมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมเริ่มเก็บโทเค็นแล้วนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับชุด Red Light นะครับผมทำยังไงจะได้เพชรก็ไม่มี คลิปนี้มีคำตอบนะครับผมตั้งใจดูสำหรับสายฟรีนะเข้ามาดูแล้วก็ฟังดีๆนะครับผมชุดนี้เลยนะครับผมซึ่งพี่ลองดูแล้วนะครับผมพี่คิดว่า99 999 เพชรนะครับผมได้หมดเลยทั้งขาสั้นขายาวนะครับผมชุดเรดไลท์ผู้ชายหรือจะเป็นน้องผู้หญิงก็ชอบนะครับผมก็เอาเซตผู้หญิงได้นะครับผมชุดเรดไลท์นี่นะ ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเพชรมีแค่600นะทำยังไงถึงจะได้นะครับผมมาดูกันเลยตั้งใจดูตั้งใจฟังนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต้องขอแนะนำก่อนเลยนะครับผมแอปนี้นะครับผมนี่เลย แอปนี้นะครับไม่ใช่แอปการพนันนะครับผมไม่ต้องเติมเงินก็ได้สำหรับสายฟรีก็เล่นได้หรือจะเติมก็ได้นะครับผมชื่อว่า แอป Happy Dummy โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับผมนี่เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมประมาณนี้เลยมาฟังนะครับผมซึ่งมันจะเป็นการเก็บ coin นะครับผมเล่นเกมไปเล่นเกมของมันเนี่ยเล่นไปนะครับเก็บ coin ไปอะไรไปนะครับผมเก็บเหรียญไปอะไรประมาณเนี้ย ก็ coin ตัวนี้นะครับสามารถแลกบัตร True Money เพื่อเติมเกมได้เลย บางคนบอกพี่ผมเอาบัตร True Money ไม่เอาบัตร True Money เอาเงินเติมในโทรศัพท์ได้นะครับผมมาดูนะครับผมซึ่งเราก็เก็บ coin ไปตามกิจกรรมของมันก็มีการเช็คอินนะครับผมและสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างอย่าลืมกดเข้ามานะครับผมกดเข้ามาแล้วนะสำหรับคนที่อยากได้ coin เพิ่มแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมผูกนะครับผมเพิ่มไปเลย 1,000 coin นะครับผมนี่เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมพอกดเสร็จนะครับกดคำว่าผูกนะครับผมเข้ามาโหลดเกมมาแล้วหรือกดลิงก์ด้านล่างให้กดคำว่าผูกก่อนเลยนะครับผมก็จะได้ coin ไป 1,000 coin เลยนะครับผมก็น้องๆก็เช็คอินทุกวันด้วยเล่นด้วยนะครับผมเล่นมั่งไม่เล่นมั่งก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็กดผูกเสร็จแล้วก็กดโค้ดตัวนี้ลงไปนั้นครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ไม่สามารถถอนเงินได้นะครับไม่สามารถรับบัตร True Money ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ใครที่ใส่ก็จะได้รับบัตร True Money ครับและยังได้ coin เพิ่มไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยตัวเกมก็มีให้เล่นหลากหลายเกมนะครับผมก็เป็นเกมแอป Happy Dummy นะเก็บ coin ให้เยอะที่สุดนะครับผมก็มันจะมีตามกำหนดนะเดี๋ยวพี่ให้ดูว่าแลกยังไงนะครับผมประมาณนี้เลยนะก็อย่าลืมใส่โค้ดพี่ลงไปด้วยสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะลืมบอกไปสำหรับ coin เอาไว้แลก บัตร TrueMoney แลกเติมเงินได้นะครับสำหรับเหรียญในเกมสามารถขายทาง Facebook ได้เลยนะครับผมมาดูการแลกนะครับผมแลกเป็นเงินยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับกดคำรูปหมูนะครับผม นี่เลยแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับผมนี่ แบบนี้เลยบางคนไม่มีแอป True Money Wallet นะครับผมหรืออยากแลกเติมโทรศัพท์ให้มันหักในโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมให้กดตรงเติมเงินมือถือนะครับผมนี่เลยก็เติมเข้าไปเลย 10,000 coin ก็100 บาทนะครับผมก็เติมได้300เพชรแล้วนะประมาณนี้นะครับผมก็กิจกรรมมันอยู่ยาวๆเลย1เดือนนะครับผมก็ชุดเรดไลท์เนาะใครที่อยากได้เนาะก็อยากเติมสำหรับสายฟรีนะครับผมช่องทางนี้ดีที่สุดนะครับผมก็เช็คอินทุกวันเล่นทุกวันสำหรับคนที่สนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะอย่าลืมนะครับผม ไปดาวน์โหลดกันนะครับอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยถ้าใส่โค้ดพี่ก็ได้ coin เพิ่มไปพี่ทำการแลกนะครับ บัตร TrueMoney 1,001 ใบนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แล้วจะเอาเลขจากไหนเลขก็จะส่งมาตรงบันทึกนะครับผมเมื่อคนที่มี coin เยอะก็แลกบัตร TrueMoney 1,000 ใช่ไหมเป็นรายได้เสริมก็ได้เติมเกมฟรีๆก็ได้นะครับผมซื้อขนมก็ได้ในเซเว่นนะครับผม ก็คัดลอกเลขตัวนี้นะครับผมนี่เลยคัดลอกมาเลยนะครับผม คัดลอกมาปุ๊บ ก็สำหรับคนที่อยากเติมแบบด้วยบัตร TrueMoney ในไอเทมเกมใน Google ก็สามารถมาวางได้เลยนะครับผมใส่ ID ของเราให้เรียบร้อยนะครับผมแต่พี่จะเติมใน True Money Wallet นะครับผมเพื่อเอาไปใช้จ่ายซื้อขนมกินมั่งในเซเว่นซื้อของกินมั่งอะไรมั่งนะครับเพราะเราไม่ได้เติม 1,000 อยู่แล้วเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เปิดเข้ามาแล้วก็เติมเงินเติมเข้าไปนะครับผมกดเอาเลขบัตรเมื่อกี้วางเข้าไปเลย ก็จะมีแอป True Money Wallet อย่างนี้ใช่ไหมก็กดเห็นไหมเรียบร้อยใครไม่มีแอปก็เติมเงินมือถือก็ได้นะครับหรือจะไปเติมในเว็บไอเทมเกม750 บาทนะครับผมก็ได้เงินไปเติมเกมแล้วเห็นไหมง่ายๆนะเก็บ coin นะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมกดคำว่าเชิญด้วยนะครับผมจะไม่ได้ coin นะสำหรับคนที่ไม่ได้กดนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าผูกนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะอย่าลืมนะครับผมกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมผูกเสร็จนะครับผมให้น้องๆใส่โค้ดพี่เข้าไปนะก็จะได้ coin เพิ่มไปคนละ1,000 coin เลยนะครับผมประมาณนี้เลย นี่คือโค้ดของพี่นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ใส่ก็ไม่สามารถรับ coin เพิ่มได้ไม่สามารถถอนเงินได้นะครับไม่สามารถรับบัตร TrueMoney ได้นะครับผมประมาณนี้เลยใครที่อยากหารายได้เสริมหรืออยากหาเงินเติมเกมฟรี ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างพี่สอนเทคนิคเลยเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับผมมาดูกันนะชุด Red Light นะครับผมพี่ก็จะทำการเติม ด้วย True Money Wallet นะครับผมประมาณนี้เลยนะ 999 ใช่ไหมกดเติมประมาณ 192 บาทแล้วกันเนาะก็ยังเหลือเงินไปซื้อหนมนะก็ใช้บริการเติมทางด้านของ TrueMoney Wallet ที่เราเติมเข้าไปเมื่อกี้นะหรือใครจะเติมแบบหักโทรศัพท์ก็ได้ผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะทำยังไงนะครับผมพี่ก็สอนไปแล้วหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดข้อมูลส่วนตัวนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วดู ตุ้มเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะมาแล้วเห็นมาเรียบร้อยนะครับผมก็ เรียบร้อยเป็นไง เท่ระเบิดระเบ้อเลยนะเนี่ยได้กระทะด้วยกระทะก็จิ 2D โอ้โหโคตรเท่บอกเลยนะครับผมนี่ 2D ด้วยนะครับผมมาประมาณนี้เลยนะครับผมมาเห็นไหม เท่ปะเท่ปะ 2D ซะด้วยดูเอฟเฟกต์ด้วยนะโหดูดีที่ได้ชุดก็จิด้วยก็ดีนะแต่ไม่เป็นไร เดือนนี้เราก็ได้ชุดเยอะแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยสำหรับน้องผู้หญิงก็ซื้อได้นะครับผมน้องผู้ชายก็ซื้อได้เนาะก็แอปดีๆนำเสนอแล้วลิงก์อยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปแบบฟรีๆเลยอ้าวเราจะทำการซื้อแล้วนะแป๊บนึงนะเอาชุดผู้ชายนะครับผมลด100เพชรนะครับผมเหลือ899นะงั้นกดเลยละกันเนาะ โอ้ได้กี่ชุด1 2 3 4 5 5ชุดนะ5ชิ้นนะครับผมกดซื้อเลย ตุ้มเรดไรท์นะเป็นไงล่ะ โคตรเอาโคตรได้โคตรโดนบอกเลย Shadow โคตรเท่โอ้โหดูดิได้ยกเซตโอ้โหขาสั้นขายาวได้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้เลยโอ้โหชุดเรดไลท์นี่ครับผมดูดิ เท่ว่ะมันเท่ว่ะโอ้โหดูดิ ติ๊กติ๊กเอาขาสั้นเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้เหมือนพี่นะครับผมอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆหรือหารายได้เสริมนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยเข้าไปด้วยก็จะสามารถรับ coin เพิ่มไปถอนบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยใครไม่ใส่ไม่สามารถถอนได้นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวขอแต่งตัวสักหน่อยเนี่ยแป๊บนึงนะเอาหมวก F ดีไหมอะไรดีไหมนะแป๊บนึงนะครับผมจะหาแป๊บนึงนะหมวก F หมวก F นี่หมวก F เฮ้ยเชโดโคตรเท่เอาเรื่องมาตาต้องเป็นสีแดง นี่ประมาณนี้เลยนะดูดิเห็นปะแต่งยังไงให้มันดีปะพี่ก็แต่งไม่เป็นมาตัวเนี่ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เลยสวยปะสวยปะแต่ผ้าปิดปากแบบปืนมันขวางว่ะกับ skin ลิงนี่มันแบบยังไงไม่รู้คือพี่จะแต่งสีแบบโทนสีเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นปืนหรืออะไรเงี้ยคือแบบมองแล้วมันแบบกลมกลืนนะนี่คือ มันต้องออกสีแดงนะครับผมงั้นเปลี่ยนไปขาสั้นดิขาสั้นก็ดีนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนทรงผมเป็นผมตั้งแล้วก็เปลี่ยน ผ้าปิดปากแว่นตาลูกตาเหรอ แต่งยังไงดีวะเนี่ยก็แต่งไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยใครอ่ะโอ้น้องพี่เอง ประมาณนี้เลยแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอหาก่อนหนวดดีกว่าใส่หนวดดีกว่า หนวดนี้ก็ดีเนี่ยดูดิ ดูดิเดี๋ยวลองทดสอบก่อนนะครับผมนี่ได้ไหม จวบโอ้โหมาเยี่ยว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  มาแป๊บนึงยังไม่ว่างครับผมนี่เป็นไง ได้ปะ ได้ปะได้ปะหรือจะต้องแต่งอย่างอื่นเอาไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนหนวดก่อนนะหนวดนี้มันดูยังไงไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนหนวดก่อนนะเป็นหนวดแว่นตาดีกว่าเนาะครับผมแป๊บนึงแป๊บนึงหนวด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 นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรคุ้มนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ชุด Red Light นะครับหรือหารายได้เสริมก็มี มีตังเติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมแอปสร้างรายได้นะก็เก็บ coin เล่นทุกวันเช็คอินทุกวันคือใครที่โหลดมาวันแรกก็เช็คอิน7วันแรกจะได้ coin เยอะมากเลยนะครับผมประมาณ 4,000 coin เลย ใครที่ใส่โค้ดพี่ก็จะได้ coin เพิ่มไปอีก 1,000 นะครับผมประมาณนี้เลยก็สำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะอย่าลืมนะครับผม นี่ถือกระทะนี้ดีกว่าเท่ปะน่าประมาณนี้เลยชุด Red Light นะครับผมบอกได้คำเดียวว่าโคตรคุ้มสำหรับคนที่ไม่มีตังค์เติมเกมนะขอแนะนำครับลิงก์อยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่เข้าไปด้วยนะครับผมก็จะได้บัตร True Money แบบฟรีๆมาเติมเกมเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม